นี้ต้องวับตุ๋ยเรดฮอกโอ้โหเป็นไงเรดฮอกโอ้โหมันฟันเรารัวๆครับเออ นี่เตะไข่เข้าไปทีแบ็คโฮ อาชื่ออังครับออกมาจากธงเดี๋ยวนี้ เรดฮอกนี่นี่เป็นไงโอ้โห แตกครับทีเดียวสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นลูฟี่นะครับเดดโรซ่าคู่กับเรานะครับนี่เป็นไงลูฟี่ <laughs> เหรียญผมใส่ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟรีกับเรานะครับ ไปดูในส่วนของแท็กนะครับสีน้ำเงินของผมก็จะได้ถึงเจ็ดแท็กนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับโอเคซับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมแรกดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงผมจะมาเล่นให้ดูกันสองเกมนะเกมสุดท้ายเดี๋ยวเป็นหนวดดำนะครับ จะแก้ในเมตานี้ มาครับผมเกมที่หนึ่ง ตัวมันสวยนะลูฟี่ชุดเนี่ย <laughs> เหมือนไปอาบแดดมา <laughs> ไปครับ โอ้ยเจอโรเจอร์นะครับโอ้ไม่เจอโรเจอร์ใหม่นะครับโอเคนะอุ้ยโอ้โหโดนิกะเล่นเข้าไปแล้วครับช็อตหนึ่งทีครับ ไม่ติด stun ครับแต่โดนเจ็บชิบหายเลย <laughs> โอ้โห ล็อกเป้าโรเจอร์นะครับ จังหวะนี้ต้อง ออกมาล้อฟันก็นี่หวดเข้าไปหนึ่งทีครับตัดเอื้อนเต็มๆ จะไปไหนมานี่เรดฮอกนี่เป็นไงเจ็บไหม <laughs> ตีเข้าไปอีกทีต่อยกระบวนท่าโอ้โหโดนสาลี่ มาจะแรกใช่ไหมนี่ไงโอ้โห เจอนกสาลิกาบินโฉบมาเมื่อกี้ เจ็บจัดๆ เออแคกเก๋อแคกเก๋อมันบินมาอีกแล้วไม่ได้แดกผมหรอกงานนี้พี่ดอทได้โอ้ย วันนี้มันแรงจังวะ ถอยก็มาโอ้โห อย่างนี้ต้องวาร์ปตุ๋ย ออกมาจากธงเดี๋ยวนี้ เรดฮอกนี่นี่เป็นไง แตกก็ทีเดียวโอ้โหชนะสีด้วยเมื่อกี้ เถื่อนจัดนะอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ทำไมเลือดไม่มีเล่นเลยวะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ย เฉียวหน้ากูไปนิดเดียวโอ้ไปเก็บเลือดคงไม่ทันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเล่นรักษาระยะเลยนะ เรียกลอกมาไปฆ่ามันซะเอ้า เฮ้ย รอกูพุ่งไปนะก็กูโดนอะไรเนี่ย <laughs> มันหารเลือดกันเหรอวะไอ้รอโดนปุ๊บเลือดกูลด อื้อนี่นี่ตัดเลือดอีกทีนึง หลบครับ เรดฮอก โอ้ย แม่งตายก่อนนะ โอเคแชงซากนะครับ งานถนัดเราครับ เราเขาลุกขึ้นมาครับ แล้วก็เก็บซากแบบคมๆ ไม่ได้กินพี่หรอก นี่เป็นไง perfect dodge ก็ไปทีนึง โอ้โห อะไรกูกูฆ่าตัวตายตัว โอ้โห ไม่ค่อยสวยครับจังหวะนี้ โอ้โห จะโดนห้าธงนะครับ ไม่ทันนะครับ ขออนุญาตเอาไคโดมาก่อนนะ โบโลเบส ฟิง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 ตูม โอ้ จบแล้วล่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้ ยอมรับชะตากรรมนะครับ โอ้โห แพ้นะครับ ค่อนข้างเล่นยากนะครับ แพทนี้ลูฟี่ตัวเนี้ย มันตัวมันเก่าไปแล้วด้วย ในส่วนตัวนะ ผลงานก็เลยทำออกมาไม่ดีนะครับ เป็นสายหมัดก็จริงครับ แต่ฆ่าตัวคิวเป็นตัวตายตัวครับ ทุกรอบเลย โอ้โห ไม่ค่อย work นะ อือหือ ไปดูเกมที่สองนี่แหละครับ มาครับผมกับด่านอาราบัสตา เฮ้ยทำไมมันอืดๆหนืดๆอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมัน slow อย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> กูทำซ้อนไปเหรอวะ อัดวิดีโอซ้อนไหมครับ มันอาจจะตึงๆหน่อย เดี๋ยวก็หายครับแป๊บเดียว โอเคเริ่มหายแล้ว พุ่งเข้าไปรอนี่นี่ตัดเอื้อนไปก่อน อืม มาดิให้รุมสองเลย มานี่เรดฮอกนี่เป็นไง โอ้โหติดไฟด้วยเป็นไง โอ้เก้าหักทีละเก้าสิบ ครับโดนพิษบาดแผลไม่ไหวก็น็อกไปอีหนู <laughs> มาสิ มาสิ มาเลยเกียร์สี่อ่ะ กูต่อให้มา กูไม่มีเกียร์ด้วยเนี่ย มา อันแน่ไปเก็บเลือดนะไปเก็บเลือดก็โดนตัดเลือดไปซะ อื้อนี่หกพัน ไม่ให้เก็บหรอก เก็บไปก็เลือดไม่เด้งอยู่ดีแก ชึบ ถอยมา โอ้โห โดนคิงคองกันครับ ขยับสักที โอ้โห แม่งกระบวนท่าเดียวก็ไปหกพัน น้อยแก Perfect Dodge อื้อ นี่ บังบาสุก้ายางยืดครับ ตายโดยพายุไปมึง อุ้ยผมมันหลบออกมาได้ อย่างนี้ต้อง วับตุ๋ยเลยฮอก โอ้โห เป็นไง เอื้อดังร้องดังอ้าเลยเมื่อกี้ โอ้โห เข้าลิ้นปี่เต็มๆครับ <laughs> โอเคก็รัดกุมหน่อยนะ โอเค มีเลือดให้เก็บ timing สวยครับ เป๊ะงานนี้ โอ้ตายซะแล้ว โอ้ เหยื่อรายต่อไปอ่ะ มาเลย พุ่งเข้าไปตัดเอื้อด โอ้โห แม่งตายก่อน โดนพายุ โอ้พายุกวาดหมดเลย <laughs> ทั้งเพื่อนเรา ทั้งฝั่งมัน เฮ้ย ยาซุปหลบไปก่อนครับ โอ้ นี่ก็พายุอีก หืม โรเจอร์ใหม่ว่าไง ฮะ โอ้โห แม่งต่อยไม่โดน แม่งวิ่งไม่สนใจผมเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่สนใจ กูก็ไม่สนใจมึง นี่แหละ อื้อ เป็นไง หลอย หลอย เป็นไง เรียกว่าแนบ แนบทะแยงมุมก็หลอย โอเค เจอโรเจอร์เราเก็บไปแล้วนะครับ โอ้โหฟินๆครับสงสัยจะชนะครับเฮ้ยเอาคีซากนะครับ นี่พุ่งไปตัดเลือดโอ้โหจบนะครับยึดกลางก่อนนะ โอเคสามธงนะ ตึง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 ดึงมาสวยๆครับโอ้โหพายุมาอีกแล้วกูแตกแน่เลย โอเคออกมาได้นะครับ <laughs> เอ้า นี่มันเซนโงแคะเนี่ยอื้อเรดร็อกวืดไปแล้วไม่ไงแม่งตายง่ายจังวะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โห รอมาปุ๊บ โรเจอร์เก็บ stack เขาเต็มเลยนะโรเจอร์ฝั่งเราค่อนข้างโหดนะครับแบกผมด้วยนะครับตอนนี้โอ้โห เอาเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับสวยโรยแล้วโอเคสวยครับ โอ้โห บางที่มันก็แรงเกินนะ โอ้โหกูหันมาปุ๊บโอ้คามุซาริครับ เข้ากระบาลผมครับเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ ป้องกันธงไว้ก่อนนะโอเคจบครับ เกมนี้สวยๆนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะตัวผมถ้าสังเกตนะ เก็บไปช่วงแรกสองตัวแค่นั้นก็ นอนเปื่อยยาวๆครับ <laughs> ผลงานนะคิวไปสองนะครับ โอเคอุ้ยเขามี อี เอ็กซ์ สองตัวข้างล่างเห็นไหมคิวสองถ้าเราผลงานพอกันนะ นี่ก็ยังได้อันดับสองนะอันดับสามนี่ <laughs> ไม่เร็วครับ โอเคจบไปกับลูฟี่ก่อนนะครับกับรอนะเดี๋ยวไปดูทางด้านหนวดดำบ้างโอเคหนวดดำก็ผมก็ใช้เซตอื่นประมาณนี้นะ นี่ครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับ ก็มีป้องกันกับเอื้อดนะครับที่เน้นไปไปดูในเกมเนี่ยครับมาครับผมอืม โอ้โหมันตัวแม่งเท่จริงๆนะ ทุกคนก็คงจะผิดหวังกับห้าปีมาแล้วนะนี่ <laughs> หนวดดำยังไม่มาสักทีนะครับ ก็รอกันต่อไปดึงไปก่อนครับแล้วก็เติมเกรดแบบคมๆนะครับโอเคคลิปนี้ผมไม่เปิดเพลงให้ฟังนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาเกินไป ตึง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  รอครับจังหวะโอ้มีช้างนะครับสุนิชาครับ <laughs> งั้นก็ต้อง ตึงยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเปิดเราก่อนไหมมึงเปิดกูก่อนนี่แบ็คโฮเข้าไปบักเข้าไปอือหือ อุ้ยโอ้โหแม่งอะไรอะครับเพื่อดเด้งอินหนูดูดมานี่ บักโอ้โหแรกลิ้นครับ โอ้โหมันฟันเรารัวครับเออ นี่เตะไข่เข้าไปทีร่วงไปแล้ว โอ้โหพี่เดือดนะอีหนู ดูดมานี่ โอ้โหดูดมาดูดสายฟ้าโอ้โห เฮ้ยกูดูดตัวเดียวนะทำไมมาสามตัววะ <laughs> นี่แบ็คโฮเข้าไปโอ้โหแตกครับนิกะ โอ้โหจังหวะนี้โคตรโหดตัวดำ เตะไข่เข้าไปทีหัวหน้าเอสเนี่ยอืม รอจังหวะนะครับ หัวหน้าเอสโอ้โหกูดูดลูกไฟมาโอ้โหดีนะยังถึกครับโอ้ถึกจัดนะครับ แม่งเปลี่ยนยามาโตะก็โอเคโดนแชงเก็บไปนะสวยเพื่อน มันต้องอย่างงี้สิลูก ไปครับดึงโอ้โหสี่ธงแล้วครับ โหแม่งโหดจัดครับหนวดดำจังหวะนี้ ดูดมานี่วางวนความมืดนี่เป็นไงต่อยลมเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห เออบินโฉบแม่งเลยอีแรงสวย จะไปไหนแบ็คโฮแบะเข้าไปอือหือ ทำไมกูไม่ได้เหรออุ้ย โอ้โหจุกจุก เอ้ยยังไงอะพี่ดอทได้อีหนูว่างบนความมืด ต่อยเข้าไปเอ้า โอ้โห เฮ้ยอึดว่ะอึดอึดจัดเลยนะอึดจัด แบ็คโฮ อาชื่ออ้างครับอือหืออาชื่ออ้างครับแรงจัด <laughs> จึ๊บ วางวนความมืดดูดระยะประชิดโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยพ่อ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย ทีมกูอยู่ไหน ไม่ได้ไม่ได้ขอกำลังเสริมด่วน แบ็คโฮ แบะเอาไว้นี่เป็นไงโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทั้งพ่อทั้งช้างอื้อนี่กูสู้ตายเว้ยโอ้โหทำไมกูอึดจังวะ มาเลยทั้งทีมอ่ะ อื้อเตะไข่เข้าไปทีนึงต่อยเข้าไปอุ้ยโอ้โหกระบวนท่ามันแน่นกว่า โอ้โหมันมันเรียนกระบวนท่ามาเยอะกว่าเรานะประสบการณ์ <laughs> ต่อยเข้าไปอื้อโอ้มึงเคาน์เตอร์วืดอีก อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะเนี่ยดูดมานี่ นี่เป็นไงดูดเข้าหาพายุ <laughs> โอ้โหโคตรถึกอ่ะหนวดดำอ่ะ โอ้โหนี่มัน meta อินเดียชัดๆโหดจัดอ่ะ โอ้ไม่โคตรถึกครับชนกับพ่อด้วยด้วยโอ้โห เอ็ม วี พี ครับพี่ <laughs> โอ้โห ยึดไปหนึ่งครับคิวสามตัวไม่อยากจะเชื่อเลยแม่งโหดจัดนะ คือล้มมันแม่งเด้งเลือดอ่ะแล้วฝั่งมันทำให้ผมล้มแบบแทบล้มง่ายๆอ่ะล้มล้มเด้งล้มเด้งล้มเด้งอ่ะโอ้โหแม่ง เอวเด้งอะครับบอกเลยเมื่อกี้โอ้โหเด้งรัวๆครับเอือด โอเคนะว่าจบไปกับการรีวิวหนวดดำกับลูฟี่ลอนะก็จะประมาณนี้นะ ก็ เอาจริงๆลูฟี่ลอเล่นไม่ค่อยไหวอะมันตัวแม่งแบบตัวแม่งโกงเยอะเกินไปอะยุคเนี่ยเอาไปก็อาจจะเป็นภาระ ถ่วงทีมนะครับโอเคงั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ